ต้นนี้เป็นมะขามเปรี้ยวเพาะเมล็ดนะครับ ผมเอาไป ทาบกิ่งกับมะขามแคะตัวนี้ เคยลองเสียบยอดแล้วจะติดยากอยู่นะครับ คือไม่ไม่ติดนั่นเองนะครับ ต้องหาวิธีกันต่อไป ตรงนี้ผมก็เลยเอาไปทาบกิ่ง โดยการยกทั้งกระมังตัวนี้ เข้าไปวางใกล้ๆต้นมะขามแคะ แล้วก็ทาบกิ่ง กิ่งนี้ไม่ได้หวังว่าจะติดด้วย เพราะว่าตอนทาบเนี่ย ต้น ต้นแม่เนี่ย กิ่งเขาใหญ่กว่า ต้นที่ไปทาบ ก็ลองทาบดูนะครับ ลองทาบอยู่ประมาณ สองสาม กิ่งนะครับ ติดมาหนึ่งกิ่ง อีกสองกิ่งนั้นอาจจะแนบไม่สนิท ก็ลองทาบใหม่ไปแล้ว อันนี้เสร็จก็ ตัดนะครับ ตัดแล้วก็แต่งแผลตรงนี้ นะครับ อันนี้ก็น่าจะรอดอยู่ เพราะว่าเริ่มแตกใบอ่อนมานะครับ สองสาม วันแล้ว นะครับ ยังไม่มีอาการเหี่ยวก็แสดงว่าติดแน่นอน แผลตรงนี้ก็ ก็อมดีนะครับ กำลังหาวิธีอยู่ว่าทาบยังไงให้ติดชัวร์ๆ ทั้งเรื่อง ขนาดของกิ่ง แล้วก็อายุของกิ่งนะครับ อายุของกิ่งก็คือพวก สีที่มันอ่อนแก่จนเกินไปอะไรพวกนี้นะครับ